สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่อง Banana Dave สัพเพเหระนะคะ วันนี้กล้วยจะพาไปทำ ผัดพริกดำไก่ค่ะ เราจะไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่า จะใช้ส่วนผสมอะไรบ้าง เยอะหรือเปล่าเครื่องปรุงไปดูเลยค่ะ เครื่องปรุงกล้วยก็จะได้แปะไว้บนหน้าจอแล้วนะคะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้าง เราต้องใช้อะไรบ้างนะคะ เครื่องปรุงไม่เยอะเลยค่ะ มีอยู่ประมาณ 6-7 อย่างเท่านั้นเอง ก็ อันนี้ก็จะสำหรับทานที่เดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทานหลายคนก็ ปรับสัดส่วนไปตามอัตราจำนวนคนที่จะ ทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็จะดูประโยชน์ของส่วนผสมนะคะ เริ่มจากไก่ค่ะ ดีต่อสุขภาพจิตนะคะ ดีต่อโรคโลหิตจาง แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายค่ะ ดีต่อเซลล์ในร่างกายนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกระเทียมค่ะ ปรับความดันโลหิตค่ะ ให้อยู่ในระดับปกติค่ะ ลดคอเลสเตอรอลได้นะคะเพื่อนๆ ช่วยให้บำรุงเลือดได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ ถัดมาก็จะเป็นหอมแดงนะคะเพื่อนๆ หอมแดงเนี่ยเขาจะมีประโยชน์ ช่วยลดน้ำมูกนะคะ ช่วงนี้ ใกล้หน้าหนาวแล้ว คนก็อากาศเปลี่ยนก็จะเป็นหวัดกันมากขึ้น จะช่วยเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ น้ำมันหอยนี่นอกจากจะช่วยให้อาหารรสชาติดีแล้วยังมีประโยชน์ ช่วยบำรุงกำลังของร่างกายด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพระเอกก็คือกระเพราค่ะ กระเพราของเรานั้นจะมีประโยชน์นะคะ ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ป้องกันหวัดขับลมในกระเพาะนะคะ ดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกป่นค่ะที่คั่วมาแล้วนะคะ จะช่วยให้ มีกลิ่นหอมมากขึ้น กลิ่นของพริกที่คั่วมาค่ะเพื่อนๆ จะทำให้ อาหารของเราหอมขึ้น อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาค่ะ น้ำปลานี้ก็จะมีสารไอโอดีนนะคะ ช่วยให้อาหารมีรสชาติค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ อันนี้ไม่ได้มีอยู่ในนี้นะคะ แต่ก็ ใช้สำหรับปรุงรสสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความกลมกล่อมนะคะ น้ำตาล เราก็จะไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการ คั่วกระเทียมกับหอมให้ มันสุกก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะ พอคั่วเสร็จเราก็เอามาตำค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แล้วก็มาตำผสมกับพริกป่นนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นำไปผัดค่ะ ไปผัดให้หอม ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ ผัดให้หอมแล้วเราก็ จะนำไก่ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรส ถ้าชอบน้ำคลุกคลิกก็สามารถเอาน้ำอะค่ะใส่ลงไปในครกที่เรา ตำพริกเมื่อกี้อะค่ะ ใส่นิดนึงแล้วก็มาเทลงไปได้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้มัน มีน้ำคลุกคลิก มันจะดูไม่แห้งเกินไปแล้วก็จะทำให้ไก่เนื้อนุ่มค่ะ เราก็จะผัดไปสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะเพื่อนๆ เริ่มปรุงรสได้เลยค่ะ นี่เราก็จะใส่ผงปรุงรสนิดนึง แล้วตามด้วย น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลค่ะ หลังจากนั้น เมื่อ สุกแล้วเราก็ใส่กะเพราเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นอันเสร็จสรรพ ผัดพริกดำไก่ เดี๋ยวเราจะไปชมหน้าตากันว่าเสร็จแล้วจะมาเป็นยังไงเอ่ย แทนแทนพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเพื่อนๆ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ สวยงามสีสันน่าทานไหม มาทานด้วยกันค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นางกล้วยมีข้อคิดดีๆมาฝากด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆค่ะ ไม่มีความสำเร็จใดที่จะไม่ใช้ความพยายามและเวลานะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้า